แม่สามีวัย 47 ปีของฉันไม่ชอบสวมรองเท้าหนังเลย แต่ชอบสวมรองเท้าคู่นี้ แฟชั่นและมีสไตล์แต่ยังลดอายุด้วย เพื่อนบ้านต่างร้องไห้ด้วยความอิจฉา ถามว่าฉันซื้อที่ไหน นี่คือรองเท้าบูทสั้นบุขนพื้นนุ่ม ใส่สบายเท้ามาก ใส่แล้วสูงขึ้น 5 เซนติเมตร ทำให้ขาดูยาวขึ้น แคชเมียร์ชั้นดีจากออสเตรเลีย เมื่อสวมแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเหยียบผ้าฝ้าย การป้องกันโรคไขข้อเริ่มต้นด้วยการทำให้เท้าของคุณอบอุ่น สะดวกสบาย และระบายอากาศได้ดี เดินมา 20 กิโลเท้าไม่เมื่อยเลย หากคุณต้องกังวลว่าจะต้องสวมรองเท้าคู่ไหนทุกวันเมื่อออกไปข้างนอก กลัวเท้าเมื่อยล้ากับใส่รองเท้าส้นสูง กลัวรองเท้าผ้าใบจะไม่เข้ากัน เพียงซื้อรองเท้าบูทสั้นที่มีพื้นนุ่มแบบนี้ให้ตัวเอง ใส่กับกางเกงและกระโปรงก็ดูดี ไปช้อปปิ้งในตอนเย็นและเต้นรำในจัตุรัส สาวงามคนอื่นๆ จ้องมองที่รองเท้าของฉัน ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ 200 คู่สุดท้าย จัดส่งฟรีทั่วประเทศ หากชอบรีบสั่งซื้อเลย